สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ ฮะ
เบิ่งนิ้ว
นี่นิวอยู่ไส
นิ้ว
นี่น้องอีคิวมาแล้ว แม่น้องอีคิว เออนะ หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปมาดนเนาะค่ะ เป็นเดือน 2 เดือนเลยเนาะค่ะ น้องหญิงบ่ค่อยว่างเนาะ ไปไส
เบิ่งนิ้ว นิ้ว
อีคิวโตเป็นบ่าวแล้วค่ะ ยืดห้างแล้ว น้องนินิว นินิวสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ดีค่ะ อีคิวมาไสมื้อนี้
ดีค่ะ
มาแต่ไสมื้อนี้
หอย
มาแต่งมหอย อย่างน้องอีคิวเนาะค่ะ
พ่อตาซื้อแล้ว 1,500 คุณ สวัสดีครับ
ยายตุ่นกับตาวันเนาะค่ะ อันนี้
โอ้ย มาแต่งมหอยทราย
บ่เห็นหน้าเห็นตาอีกที่โดนแล้ว
<laughs> ข้าจะไปตัดไม้เต้ ยากนำไฮ่นำนาเนาะค่ะ คันบ่ไปก็บ่มีกินค่ะ
ไปก็บ่มีกินเลยแหละ ไปงมหอยมาก็มาขาย
แม่ตุ่นเพิ่นไปงมหอยทรายเนาะค่ะ เพิ่นหาขายเบิดแล้วเนาะ
ได้ 11 กิโล
พอได้ใช้
พอได้ใช้ เหลือ 100
เหลือ 100 จังได๋
เหลือ 120
เอาไปใส่เบิด
เอาไปโมทนาทาน
โอ้ ไปกินไปทานนำเพิ่น
มื้ออื่นกระดอง
<laughs> ช่วงนี้มีแต่ซอง
ซอง มื้อ
ไปเกาะหยังอยู่หั้น
ดอง
เป็นบ่าวล่ะ น้องอีคิวเป็นใหญ่เป็นบ่าวแล้วเนาะค่ะ มาใกล้ๆหน่อยแม่ มาให้เอฟซีเบิ่งใกล้ๆหน่อยแม่ คิดถึงเอฟซีนะครับนะแม่ เอา
เอา คิดถึงเอฟซีนะครับ
เอา สวัสดีค่ะ ก็อยู่ไปนี่แหละค่ะ
สวัสดีเรียน
หืม
คุณนิ้ว นิ้ว
เอาความน่ารักของน้องอีคิวมาให้เบิ่ง ไปงมหอยคักบ่มื้อนี้ ได้เล่นน้ำบ่
แล้วเปียก
ฮะ
เปียก
เปียก เอาลงน้ำก็เปียกตัว
ว่ามันสิตาย สั่น
น้องอีคิวย้านน้ำเนาะค่ะเพิ่นบ่มักลงน้ำเนาะ
โอ้ย
ย่านคักกันยังว่า
ว่ามันตายแต่
ว่าสิจับลงเรือก็สั่นจนว่า
อุ้มลงแล้วอุ้มลงแล้วเฮาจะไปอุ้มบ่ให้อุ้ม
<laughs> บอกตะวันอุ้มลงจากเรือเนาะค่ะเพิ่นบ่ให้อุ้ม
โคตรแล้ว ยากน้ำหลาน ไปน้ำบัดย่านน้ำ
หอยลายอยู่หอย
หลาย แม่หันยากนี่เลย กินกล้วยเบิดสองหวีกินบ่เบิดเอาเขาไปเชื่องไว้อยู่พุ่นนะขึ้นเรื่องโคกแล้วไปเชื่องไว้ป่า
<laughs>
พ่อกลับมาพ่อจังไปเอา มากล้วย
เอากล้วยไปเสื่องไว้ป่าเหรอ
อืม
เสื่องไว้ให้ไผกิน หื
ไปกิน
ไปแล้วแม่ไปพุ่นอ่ะ ไปอยู่หนทางพุ่นแม่ อยู่นั่นเขาก็ไปได้แล้วเราเนี่ย
เฮ็ดหยังกิน
บ้านแล้วมีหยังเลย แม่ก็บ่ได้จงหอยไว้ได้แม่คำว่าลูกบ่อยากแล้วเลยบ่จง
ไก่เนาะค่ะนี่ ไก่บ้านแท้
แต่ว่าสิจับไก่นี่บ่ยัง
พูดไก่หู
ๆหืม
ไก่หู
อยู่ไส
ได้ไก่ไก่หู
มันน่ะสิจับ
ไก่ตีเหรอ
เออ
อุ้มไปตีเด้อ
อืม
น้องอีคิว หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาโดน ติดภารกิจมากมายเนาะค่ะ กับบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ อยู่หน้าเฮือนแม่ตุ่นคือเก่าค่ะ ช่วงนี้แล้งฝนไม่ตก แม่น่ะอีเคียว
ครับผม
ดอกคูณก็งามค่ะ บานเต็มต้นเลยเนาะค่ะ
บุญไม่ฟ้า
อยู่เทิงฟ้าอีหยังอยู่เทิงฟ้า
ดีค่ะ
ดีค่ะอีกแล้ว คือดีค่ะดูแท้
ไอ้สาว
ผู้สาวว่าซันอยู่ไสผู้สาว โอ้ยตายน้องอีคิวเอิ้นผู้สาวแล้วค่ะ ผู้จักเดี๋ยวผู้สาวค่ะ
อืม
มักผู้สาวล่ะ
อืม
ห่วยตายห่าแล้ว
ตา
ไปตัดเรื่องได้อยู่ดอกมันเห็นไม่แซ่บมันก็แล่นหนีตัว
ความน่ารักของน้องอีคิวน้องหญิงก็จักสิเว้าหยังล่ะค่ะ
ลืมไปแล้ว
<laughs> ลืมเบิดล่ะ
ก็ได้ ยกอยู่ใกล้บอกว่า โอ้
คือหยิบไปไกลแท้ หืม น้องอีคิวหยอกเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้น้องหญิงขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยค่ะ คิดฮอด FC ทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ